ครับผมขอเสริมนิดนึง
อ่า
ถ้าเราได้ฟาร์มปลอดโรคแล้วเนี่ย
อ่า
เราสามารถจำหน่ายได้โดยทันทีเลยคือหมายความว่า
ครับ อ่า
เราไม่ต้องไปรอตรวจโรค
ครับ
เพราะฟาร์มเราปลอดโรคแล้วเรา
อืม
ครับ
สามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทั่วประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
นั่นเป็นอย่างนั้นครับ
เราไปหาที่บริษัทอำเภอแล้วก็บอกว่าเราเป็นฟาร์มปลอดโรคเสร็จบริษัทอำเภอก็จะออกใบเคลื่อนย้ายให้เลย
ครับ
อืม
โดยที่ไม่ต้องมาตรวจเลือดนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
มันก็จะสะดวกกับเกษตรกรในการซื้อขาย นะฮะ
ฟังแล้วเป็นไงครับฟังแล้วผมก็ว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่มีเกษตรกรหนุ่มไฟแรงอย่างคุณวลิตมาทำการเกษตรโดยเฉพาะการเลี้ยงแพะเนี่ยแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่จะนำไปเลี้ยงต่อผู้ที่จะนำไปบริโภคก็แล้วแต่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่เราอยากจะนำเสนอนะครับ ที่ดีๆที่เราอยากจะนำเสนอนะครับทีนี้อยากจะชมแล้วครับ
ครับครับโอเค
อยากจะชมแล้วอยากจะ
ค่ะ
เอาลองมาดูก่อนว่าก่อนที่จะเข้าฟาร์มเราต้องทำอะไรบ้าง
ชมแพะแล้ว เอาบรรยายเนี่ย ต้องทำไงบ้างครับ
ก็คืออย่างแรกนะครับก็คือเราก็ต้องมีจุดฆ่าเชื้อก่อนเข้าฟาร์ม
ฆ่าเชื้อ
ก็คือเราล้างเท้าด้วยน้ำสะอาดก่อน
ล้างเท้าด้วยน้ำสะอาด
เสร็จปั๊บเราก็ล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ
น้ำยา
ครับครับก่อนเข้าฟาร์มทุกครั้ง
แล้วผมต้องล้างไหมเนี่ย
ล้างครับต้องล้างด้วยกันทุกคนนะครับ
ล้างเลย
อ่า
ครับ
ไม่ยกเว้นใช่ไหมไม่ยกเว้น
ไม่ยกเว้นไม่ยกเว้นค่ะทุกคน
อ๋อ ตากล้องล้างแล้ว
ต้องล้างเลยเอา ล้างนะครับล้า
ครับ
ค่ะ
งบูธนะครับ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีต้องล้างไหมนะ
ล้างทุกคนครับ
ล้างไม่ยกเว้นนะครับ
ไม่มีการยกเว้น
ไม่มียกเว้นครับ
ไปเชิญครับ
ค่ะ
แล้ว
ไป
เชิญท่านผู้
อีกอย่างหนึ่ง
มาชมฟาร์มเลยค่ะ
ชมเข้าไปชมนะครับฟาร์ม
เดี๋ยวอย่างหนึ่งก็คือมันก่อนเข้าเนี่ยเราก็ต้องล้างมือ
ล้างมือ
ล้างมืออันนี้ล้างมือ
เพื่อป้องกันโรคโควิดด้วย
ค่ะ
โอ้นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ
ทุกอย่างครับป้องกันทุกอย่าง
ป้องกันทุกอย่างเลยครับ
นะฮะ
โอเคค่ะ
อ่ะล้างหน่อยนึง
ล้างมา
อ่ะ
ครับ
ล้างโอ้
ครับ
ตายลูกตายหมดเลยลูกตายที่ตาย เชิญครับเชิญ
ไปเชิญครับเชิญ
ค่ะ
ครับเราไปดูกันครับ
เยี่ยมชมรัตนวิทย์ฟาร์มนะคะ
ไอตัว ฟาร์มเราเนี่ยจะมีแกะอยู่เหมือนกันนะครับมีแกะกับแพะแต่แกะเนี่ยผมเลี้
ครับ มีแกะใช่ไหมครับ ครับ
ยงจาก โครงการของไทยนิยมยั่งยืน
อ๋อ
ผมได้โครงการไทยนิยมยั่งยืน
ครับ
อืม
มา2ตัวเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
สองตัว เดี๋ยวนี้มีกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้มี3ตัวครับมีคลอดอีกลูกตัวหนึ่ง
นะครับ
แล้วคิดว่าในท้องน่าจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่
อืม
ลองเชิญชมดูครับ
ไปดูแพะไปดูแกะก่อนครับ
ค่ะอันนี้ฟาร์มแกะก่อนนะคะ
ดูแกะก่อนแล้วค่อยดูแพะ
มาทางนี้ครับมาทางนี้ท่านผู้ชมตามมาเลยครับ
ค่ะ ชมแกะค่ะ
มีเขาเป็นเด็กเลี้ยงแกะและก็เด็กเลี้ยงแพะด้วยครับ
<laughs>
เป็นทั้งแพะทั้งแกะครับ
อ่า
นี่แหละครับเป็นคนหนุ่มไฟแรงที่มาประกอบอาชีพการเกษตรโดยเฉพาะการเลี้ยงสัตว์นะครับ
มา
ซึ่ง
ไม่เป็นไรเราไม่ให้อยู่ไกลๆก็ได้หรอก
ช่วงนี้ช่
มีชื่อไหมครับ
วงเวลาพักผ่อน
มีชื่อไหมครับ
ไม่มีชื่อครับ
ไม่มีชื่อเนาะเขาเรียกว่าแกะโนเนมนะครับเรียกแกะโนเนม
ยังไม่มีชื่อ
ก็เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับเลี้ยงกับพื้นดินเลยใช่ไหมครับอยู่กับ
สวยมากเลยใหญ่มากเลย
ครับครับแต่เราก็ต้อง
พื้นดิน อ่า
โอ้ดูลูกชายมาแล้ว
ป้องกันเรื่อง ฝนสาดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะแกะจริงๆเนี่ยอยู่ง่ายครับ
อ่า ครับ
อยู่ง่ายกินง่ายอ้วนง่าย
อืม อันนี้พื้นที่ยกขึ้นนี่สำหรับเขาโดยเฉพาะหรือยังไง
อืม
ตอนแรกจะสร้างบ้านครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วไม่ได้สร้างครับ
ที่นี่ก็เลยเอามากลายเป็นเรือนหอของแกะเลยใช่ไหมครับเออเอาโอเคครับ
ใช่ครับ
อืม
ดีแล้วยังไงอ้วนทุน
เอาหัวหน้าเดี๋ยวถามหน่อยแพะกับแกะมันผสมกันได้ไหม
เออ
อ่า
มันเขาผสมกันแต่ออกมาไม่ได้นะครับ
นั่น
อืม
โอ
มันเป็นคนละสปีชีส์กัน
้
ใช่มันคนละปีซี่
โอ
มันจะออกมาไม่ได้ถ้าออกมาก็จะตาย
้ อืมอืม
ครับ
แสดงว่ามันเนาะมันคนละสปีชีส์มันไม่สมบูรณ์
ครับครับมันคนละ
โอ
แน่นอนแหละ
ตัวสปีชีส์กัน
้
อ่า
มันใหญ่มันน่าจะตัดต่อเนาะ
แม้แต่แม้ แต่ม้ากับอะไรผสมกัน
เขาผสมได้ธรรมชาติ
ลากับล่อ
อ่า
โอ้
เขาผสมกันได้แต่
ลากับมาเป็นล่อ
เป็นล่อ
อ่า
จริงๆมันจะอยู่ได้ไม่นาน
อ๋อ
มันอาจจะโครงสร้างหรือว่าอวัยวะไม่
ใช่จะด้านพันธุกรรม
อืมอืม
สมบูรณ์
เขาไม่ได้ครับ
โอ
อวัยวะข้างในคงไม่สม้บูรณ์แหละว่านะ
อืมอืมอืม
อันนี้เขาเรียกว่าแกะมีสามตัว
แกะครับ
มี
แกะส่วนมากจะไม่มีเขา
ใหญ่ใหญ่หรือ
ไม่มีเขาเป็นตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
ไม่มีเขาหางยาวอืม
ตัวเล็กเป็นตัวผู้ครับเนี่ย
อันนี้
ข้างๆเป็นตัวแม่ครับ
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวแม่อันนี้ตัวพ่อ
เขากินเยอะไหมครับเขากินเยอะไหม
เขากินไม่เยอะครับ
อืม
แต่แกะเนี่ยจะเน้นกินหญ้าเยอะ
กินหญ้าเยอะ
จะชอบกินหญ้าอย่างเดียวแต่แพะจะชอบกินใบไม้
อ๋อ เขาอ้อนไหมไม่อ้อนนะ
โอ้ก็ไม่อ้อนเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้ตัวเล็กกำลังเป็นสัตว์อยู่
อ๋อ อืม
ก็ไล่ผสมแพะอยู่
อ๋อ
เป็นสัตว์นี่
อืม
ผสมเทียมหรือว่าผสมโดยตรง
อันนี้ผสมธรรมชาติครับ
ธรรมชาติครับโอเค
แกะเรื่องการผสมเทียมจะไม่ค่อยนิยมกัน
ไม่ค่อยนิยมนะครับ
เพราะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
ครับ
มาดู
อืม
อัน
แพะ
จ้ะ
นี้แกะ
กันครับ
อ่ะ
อ่ะต่อไปดูแพะครับดูแพะดูแพะ
อ่ะเราไปดูเรื่องแพะทีนี้
ดูแพะพันธุ์บอครับ
สะออนเนาะงามอ้วนดีหลายอ่ะ
ฟาร์มเจ้าของฟาร์มไปเลยครับ
ปลดโรคเนี่ยมันต้องมีรั้วรอบขอบชิด
รั้วรอบขอบชิด
ในการแบ่งแยก
ครับ
ระหว่างสัตว์ สองสายพันธุ์เนี่ยต้องแยกกัน
แยกกันเลยใช่ไหม
ไม่ได้รวมกันนะครับมันต้องมีรั้วรอบขอบชิดอีกทีหนึ่ง
อืม
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตฟาร์มปลอดโรคเห็นไหมครับเนี่ย
ครับ
ต่อไปใครจะทำฟาร์มต้องทำอย่างนี้นะครับเนี่ย
อ่ะ ต้องมีป้ายแสดงอย่างชัดเจน
อันนี้ อะไรครับเนี่ย
อันนี้โซลาร์เซลล์ครับ
อ๋อเรียกว่าต้อง
อันนี้เป็น
ทำอะไรมาก่อน
อันนี้โรงอาหาร
โรงอาหารนะครับ
อันนี้โรงอาหารใช่ไหมครับเรามาชมโรงอาหารก่อนครับอันนี้เป็นที่สำหรับเตรียมอาหารใช่ไหมครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นโรงอาหาร ครับครับเป็นที่เตรียมอาหาร
อ๋อโอ้โห
ส่วน
อันนี้ครับแนะนำหน่อยมีอะไรบ้าง
ครับ
วันนี้เขากินอะไรบ้างน้องๆนี่อันนี้คืออะไร
อันนี้คือหัวอาหาร
หัวอาหาร
อาหารอัดเม็ด
อันนี้คือหัวอาหารอัดเม็ดที่ทางฟาร์มทำเองนะครับ
อ่า
นะ
อืม
ก็คิดสูตรเองทำเอง
เนี่ย สตา
ทำเองใช่ไหมครับเนี่ย
นะครับ ครับก็หาซื้
โอ
อืม
อกระพง้ข้าวโพดลำละเอียด
เหรอ อุ้ยถามหน่อยทำ
พวก
อืม
ไงเนี่ยครับเพราะนั่งรอแต่ละเม็ดแต่เม็ดนี่โอ้ยกี่วันเสร็จ
โอ้ไม่ มันจะมีเครื่อง
อ๋อ
อัดเม็ดอยู่แล้ว
นึกว่าปั้นทีละเม็ดทีละเม็ดเรากี่ปีมันจึงจะเสร็จ
เราต้องมี ไม่ใช่
อันนี้ข้าวโพดหมัก
อันนี้คือ
อะไรฮะ
ข้าวโพดหมัก
ต้นข้าวโพดสับครับ
เป็นข้าวโพดครับ
อ่า
อันนั้นคือเกลือที่เรา
เกลือ
เกลือทะเลอ่า
ไว้เสริมครับ
อ๋อเกลือใช่ไหมครับ
อัตราส่วนก็ 3% 100 กิโลใช้3 กิโลนะครับเกลือที่ผสม
อืม
แล้วทำ
อืม
นะครับ
ไงต่อครับทีนี้
อันนี้คือลำละเอียดนะครับ
ลำละเอียดอันนี้คือลำละเอียด
ครับ ช่วงนี้ก็ราคาสูงอยู่
โลเท่าไหร่เนี่ย
กิโลเท่าไหร่ครับลำเลย
โล 12 บาทครับ
12 บาทโอ้โห
โอ้โหถึงละถึงละ
แพงมากครับรำละเอียดตอนนี้ก็คือพยายามจะหาตัวอื่นเข้ามาแทนอยู่
อืม
อาจจะใช้กากปาล์มเข้ามาแทน
อืม อืม
เนี่ย
กากปาล์มอยู่ที่โลละ8 บาท
ทีนี้ต่อไป
อ๋อ
ตอนนี้
อันนี้คือ
อันนี้
ก็คือยอดม
อันนี้ใบเออใบมันั
ยอดมันสำปะหลัง
นสับ ตากแห้งนะครับ
ยอดมันสำปะหลัง
อืม
จำเป็นต้องตากแห้งเ
บ้านเราเนี่ย นะ
อืม
พราะมันมีสารไฮโดรไซยาไนด์อยู่มันจะทำให้ตัวแพะมีปัญหา
ทำไม เออ
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ต้นข้าวโพดสับครับอันนี้อีก
อ่า
อันนี้อะไร
อย่างหนึ่ง
อันนี้มัน
อันนี้อะไรฮะ
อันนี้คือ
เปลือกมัน
เปลือกผิวมันตากแห้งเหมือนกัน
ผิวมันตากแห้ง
อืม
เกี่ยวกับมันเนี่ยพยายามตากแห้งให้
ตากแห้งใช่ไหมครับ
แห้งเพราะเรา ทำให้
เหรอครับ
สารพิษอะระเหยออกไป
ค่ะ
อันนี้มันเกี่ยวกันไหมครับมันกินได้ไหม
ไม่ใช่ อันนี้ที่แปรงขนครับ
อ๋อ
โอ้โห
ครับแปรงขนเขา
ยังไงเนี่ยลองหน่อยนะ
อืม
เอาแปรงขนเขาเขาก็จะมีความสุขเขาก็จะสบายเพราะลองสังเกตดูคนเลี้ยง
เออ อ่ะ
เออ
แพะเนี่ย แพะชอบเอาตัวสีกับ
อันนี้ที่แปลงขนใช่
ตะข่ายเพื่อ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ใช่
ผัดขน
อ่า
เดี๋ยวทีละอย่างเดี๋ยวจะตรงนี้ก่อนอันนี้ข้าวโพดอ่อน
อ่าอันนี้ข้าวโพดอ่า
ข้าวโพดอ่อน
ต้นข้าวโพดอ่อน
ค่ะ
อืม
ข้าวโพดอ่อนนี่คือ
ฝักมันเลยเนี่ย
สุดยอดของ
อาหาร
โปรดเลย
อ๋ออันนี้ให้
เออมันฟัง
ของโปรดมาก
กินสดๆเลยอันเนี้ยโอเคค่ะ
ให้กินสดๆเลยครับอันนี้ก็เป็นไอตัวส่วนนี้ก็เป็นกากน้ำเต้าหู้ที่
กากน้ำเต้าหู้อ่า
เขาทำน้ำเต้าหู้ขาย
กากถั่วเหลืองอ่า
นะฮะ
อันนี้ก็
อันนี้คือที่เตรียมอาหารไว้อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดนะครับ
อันนี้ สับปะรดอ่า
เปลือกสับปะรดที่เราไปรับมาที่ตลาด
อ่า
จริงๆเกษตรกรทั่วไปผมแนะนำว่าลองมองวัตถุดิบภายในพื้นที่
อืม
ว่าเราสามารถหาอะไรมาใช้งานได้เพื่อลดต้นทุน
ครับ
อืม
ของวัตถุดิบอาหาร
ครับ
ของที่ฟาร์มผมเนี่ยที่ทำเพื่ออะไรเพื่อให้เราจัดการง่าย ถ้าฝนตกเราก็ไม่จำเป็นต้องปล่อย
อืม ไปหามาจากไหนครับเนี่ย
จากตลาดครับเราก็ต้องไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าว่าเราจะเอาเปลือกนี้นะนี่นะอาจจะเดือนนึงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
จากตลาด อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ครับ
เราก็ต้องแล้วแต่ตกลง
ต้องซื้อไหมครับเนี่ยต้อง
ต้องซื้อครับต้องซื้อ
อ๋อ
ซื้อเขาเหรอ
แค่100 กว่าบาทเดือนหนึ่ง 100 กว่าบาทตกวันละไม่
นะ
อืม
กี่บาท
ต้องเอาเงินไปวาง
อืมแล้วก็มาย่า
อันนี้ก็เป็นหญ้าเนเปีย
ย่าเนเปีย
ได้ในเปียใช่ไหม
น่าเนเปียแต่ต้องเป็นหญ้าเนเปียที่แก่แล้ว
อ่า อ่าอ่า
ถ้าแนะนำนะฮะ
เออแนะนำเลย
ในอนาคต
อืม
เลี้ยงเป็นหญ้า นรกจักรพรรดิดี
นรกจักรพรรดิ
นะครับ
กว่าครับ
อ๋อ
ทำไมครับ
ไม่ทิ้งใบ
อืมอืม
ไม่ทิ้งใบนะครับ
ต้นอวบน้ำ
ต้นบวบ
อืม
พอจะมีต้นพันธุ์ไหมครับ
อาจารย์มีต้นพันธุ์อยู่ อาจารย์มีต้นพันธุ์อยู่ผมยังไม่มี
จะไม่ยังไงครับจะโฆษณาขายต่อไป
อ่าอันนี้ทีนี้
ครับ อันนี้คือหญ้าแพงโกล่าเป็นสุดยอดหญ้าแห้งเลยที่
อันนี้ อันนี้ นะครับ นะฮะ
ไว้กินตอนกลางคืนแล้วจะทำให้เขาอ้วนมาก
นะครับ เออ
อืม
เพราะเขาได้กินทั้งคืนแล้วเป็นหญ้าที่แพะชอบกินมาก
ที่ชัยภูมิเขามีไหมครับมีขายไหมที่จำหน่าย
หญ้าแพงโกล่าส่วนมากจะไม่ค่อยมีที่
ไม่มี
มี
ชัยภูมิส่วนมากจะมีที่ทางด้านสระบุรีพวกนู้นเขาจะปลูกเยอะ
ตอนนี้มีคนปลูกไหมครับตอนนี้
ผมคิดว่าน่าจะมีนะแต่ถ้าจะเป็นขายเนี่ยผมยังไม่ทราบเหมือนกันว่าพี่น้องเกษตรกรของชัยภูมิเองอ่ะ
มีแล้วใช่ไหม อ๋อ อืม
ยังมีขายไหม
อ๋อ
เพราะในอนาคตถ้าจัดตั้งชมรมแล้วเนี่ย
ครับครับ
มันจะต้อง
อืม
อืม
กับ
อืมเนาะก็ตอนนี้มีเขาเริ่มปลูกแล้วครับมีอยู่ฟาร์มหนึ่งผมไปเจอแล้ว ต่อไปคงจำหน่ายในกลุ่มของพวกเราเนี่ยเนาะ
ครับ
โอเคครับ
ถ้าจำหน่ายในกลุ่มก็ไม่ทันเพราะทาง
เออ
อืม
ราชการเขาก็ต้องการเยอะหญ้าแพงโกล่าอัด
เออ
อืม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 
ก้อนเนี่ย กินได้ทั้งปี
อ่ะทีนี้
ค่ะ
จะแนะนำอะไรอีกครับ